โอ้โห เสียงเปิดเกมยังโคตรหลอนอะ อะไร เสียงอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรหลอนนะ เสียงเปิดเกมหลอนจริงครับท่านผู้ชม หลอนจริงโคตรหลอน ลืมแนะนำตัว สวัสดีวัยรุ่นทารกทุกคนด้วยนะครับ ผม tunny TOPONY นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Slendrina เป็นเกมผีใน mobile ในโทรศัพท์นะครับ ดูซิว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยเล่นนะเกมนะ ผมเพิ่งแบบคิดเอ้ย cast อะไรดีวะ ไม่รู้จะ cast เกมอะไรดี ค้นหาในเกม เออลองเล่น เราลองเล่นเกมผีมันดีกว่า เออ ก็เจอเกมนี้นะ ขึ้นมา เกมอื่นผมก็เห็นมีคนเคย cast ไปแล้ว แต่เกมนี้ยังไม่ค่อยมีนะ จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ สำหรับผมนะ ผมต้องหา easy ดีกว่า hard ก็บ้าแล้ว เออ จะ hard ทำอีอย่างเล่า โอ้ย เปิดมาก็เป็นในห้องสี่เหลี่ยมนะครับ มีประตู4ประตู ประตูนึงคือประตูทางออก นอกนั้นก็เป็นประตูให้เข้าไปหาสมุด เดี๋ยวใช่ปะ สมุดปะ หนังสือ You first need to find out the books อะไร กูยังอ่านไม่เสร็จเลย อะไร โอ้โห อ่านไม่เสร็จเลยอะเอาผมแล้วว่า โอ้โห easy นะครับ easy นะครับ ขอเล่นแบบง่ายๆ โอ้โห เกินไป ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะบ้านผมก็ จนๆนะ ไม่ค่อยมีอะไร ผมก็อยากจะ cast เกม ว้าว เจอ books หันหลังไปมันจะเจอไหมนะ หันหลังไปจะเจอไหมนะ หันหลังไปจะเจอไหมนะ โอ้ โอ้ย น่ากลัว อ้าว เจออีกเล่มนึงแล้ว เกมนี้ง่ายเกิน ขอยากๆหน่อยได้ปะ ขอยากๆอ่ะ ท่านผู้ชมผมขนลุก ขนลุกมากๆ อุ๊ย เอ้ย ไม่อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน ไม่มีอะไรใช่ไหม อุ้ย เสียงเพลงแบบนี้อีกแล้ว แสดงว่ามันต้องมา แสดงว่ามันต้องมา แสดงว่ามันต้องมี แล้วเราพูดอะไรของเรานี่ เราเป็นอะไรหรือเปล่า เรากลัวจนพูดอะไรไปทั่วหรือเปล่า เฮ้ย น่ากลัวจริงๆครับท่านผู้ชม น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยนะ มันแต่สมองมันชอบคิดอะไรฟุ้งซ่านด้วย โอ้ย อะไรนี้ไม่มีสมุดเลย อะไรจะให้เกมไม่ยากมันขนาดไหน เฮ้ย โอ้ยเชี่ยนะโอ้ยสบู่ ทุกคนเหงื่อออกเหงื่อออก เหงื่อจากแร้ไหลเลยเหงื่อจากแร้ไหลมาถึงซี่โครงเลย อะไร อะไร อะไรผมตัวอะไร อะไรผีมีปืนเหรอปืนกงจักรเหรอ อะไรอ่ะผี4.0เหรอ จะสมุดอีกแล้วเล่มที่4แล้วนะ ง่ายไปเปล่า เออ ขอ อะไร อะไรไม่เห็นมีประตูอะไรสักอันเลยที่มันเปิดอยู่แล้วมันจะปิดได้ไง โอ้น่ากลัวจริงท่านผู้ชม ล็อกแรกมาก โอ้ยเหงื่อออกเยอะมากเหงื่อออกเยอะมากผมล็อกแรกมากเหงื่อออกเยอะจริงๆเนี่ยไม่มีใช่ไหมเฮ้ นี่จะห้องใหญ่มาก แสดงว่าห้องนี้มันต้องมีสมุดบ้างแหละจริงๆ โอ้ยน่ากลัวสมุด อะไร โอ้เชี่ยน่ากลัว ผมได้สมุดเล่มที่5แล้ว ขอแอบก่อนแล้วกัน อะไร ปิดได้ไหม เฮ้ยแอบอยู่ในนี้เลยแอบแบบไม่เล่นเลยอะ จริงผมไม่อยากเล่นละ ปิดดิปิดไม่ได้อู้ ถ้ากูถามจริงๆคือไอ้นี่เนี่ยมึงจะเข้ามาทำไมบ้านร้างวะมึงไม่นอนอยู่บ้านวะแม่มึงไม่โทรตามมึงวะประมาณเนี้ย เป็นแม่กูนะแม่กูโทรตามไปแล้ว ไม่งั้นเล่นพี่เลนพี่ลั่นด้วย เอ้ย อะไร เหยียบดินนะแล้วเสียงไม้อะไรวะ เล่นพี่เลนพี่ลั่นด้วย แทนที่จะนอนอยู่บ้านดูการ์ตูนกินอาหารสบายๆเดี๋ยว อะไร เสียง น่ากลัวกันไปเปล่า ไม่มีอะไรแล้วกลับ เล่มที่5แล้วท่านผู้ชม เหลือแค่3เล่มเท่านั้นเราจะ ภารกิจ Mission Complete โอ้ยไม่มีเลยใช่ไหมเชี่ยหลอนไปหมดแล้ว นี่ผมยอมรับเลยจริงๆครับผมอัดมา3ตา แล้วมันไฟเสีย3ตาเลยแบบเวลาผมกดเริ่มเกมผมจะกดเริ่มเกมใช่ไหมผมก็กดอัดแล้วแบบมันไม่ได้กดอัดให้อ่ะ ผมก็รู้มันเป็นเพราะอะไรวะ อันนี้ตาที่3แล้วแล้วผมมาพูดเนี่ยผมก็อ้าวเจอกุญแจแล้วผมก็พูดพล่อยๆเนี่ยพูดไปพูดไป3ครั้งละ และคลิปแต่ละคลิปนะ10กว่านาที อ้าวเปิดได้ด้วย โอ้ยขนลุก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  โอ้ยเล่มที่6แล้วครับท่านผู้ชม ผมว่าแล้วอีผีนี่มันเป็นเด็กแว้น มันเป็นเด็กแว้นทำไมเป็นเด็กแว้นนะมันไม่ได้วูวีวูวูงั้นไม่นานหรอก มันเป็นเด็กแว้นเนี่ย ปิดประตูให้หน่อย โอ้เด็กแว้นนะเปล่าวะพี่อะ เจอกุญแจอีกแล้ว โอ้ยน่ากลัว ขอแค่เล่มเดียว ขอแค่เล่มเดียวนะ ขอแค่เล่มเดียว เล่มเดียวก็บ้าอะไรทัน ขอแค่2เล่มเท่านั้น แล้วตอนนี้เราต้องกลับไปตรงกลางให้ได้ เพราะตรง เปิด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  โอ้ยน่ากลัวแท้ น่ากลัวแท้แท้ โอ้ย มันน่ากลัวจริงนะท่านผู้ชม อะไรเนี่ย ผมอยู่ห้องไหนเนี่ย อะไร เราเข้ามาทางนี้ไม่ใช่หรอ ทางนี้ปะ มันน่ากลัวจังวะ เดี๋ยว โอ้โหเลย2เล่ม ขอร้องเถอะ เมื่อไหร่เราไปอยู่ตรงกลางสักทีวะ แล้วตรงกลางประตูตรงกลางมันอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม ผมหลง ผมหลอนหมดแล้วเนี่ย เขาหลอกหลอนแล้ว ไปไปวิ่งที่มึงวิ่งไม่เป็นไง มึงไม่มีขาไง เฮ้ย มึงไม่มีแรงขนาดไหนหรอวะ โอ้ย โอ้ตกใจ โอ้เหงื่อออก เหงื่อจากแร้ไหลเลย โอ้ยหัวนมแข็ง ผมชวนหัวนมแข็ง โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย หัวสมองคิดอะไรไม่ทันแล้ว เรียนมา3ตาแล้วหลอนทุกตา ตกใจทุกตา สะดุ้งทุกตา โอ้โห ท่านผู้ชม ขนลุก ขนลุกจริงๆ ขนลุกจริงๆ โอ้ย ขนลุกจริงๆ ขนลุกจริงๆ โอ้ย ทางยาวแบบนี้ น่ากลัวแบบ ไอ้เหี้ย เอ้ย มันแปลกๆแล้วนะ เอ้ย เสียงเพลงยังไม่หยุด โอ้โห ท่านผู้ชมดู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  อะไร อะไรไม่หยุดเลยตรงนั้นอ่ะ เอ้ย ผีติดคือ ผีติดคือ ดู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  อะไรน่ะ ขี้โกงกันไปเปล่าวะ ทีนี้ แล้วอย่างงี้กูจะออกไปไงเนี่ย มึงบั๊กแบบเนี้ย อ่ะ โอ้ย ไปยัง ไปได้ทีนะ โอ้ย แบตมันหมดเลยตอนนี้ หลอนไปหมดแล้ว โอ้ย ไม่มีแล้ว อะไร ไหน อะไรอะ ไหนวะท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่เห็นมันนะ เอ้า เสียงเพลงยังไม่หยุดอีก โอ้โห อะไรอะ มันบั๊กอะ มันบั๊กอะ มันตามผมไม่หยุดเลย มันตามผมไม่หยุดเลยอะ มันจะเอาผมไปลงนรกให้ได้อะ โอ้ยมึงหลอกกูให้ตายไปเลยไหม หาย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ อ๋อในที่สุดผมก็มาถึงตรงกลางสักทีห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจแสดงว่าอีก2เล่มมันต้องอยู่ในประตูนี้แน่นอนครับแล้วผมก็จะชนะเกมนี้ Mission Complete แล้วผมก็จะออกไปเล่นเกมอื่นและจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีก เอ้ย อะไร อะไรนี่อะไรนี่ แล้วอะไรผมไม่เจอ ผมไม่เจอ อะไรวะ เอ้ย น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงเอออุ้ย นี่ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จโจ เหลือแค่เล่มเดียวเท่านั้น เหลือแค่เล่มเดียวเท่านั้น เหลือแค่เล่มเดียวเท่านั้นเหลือแค่เล่มเดียวเท่านั้นเหลือแค่เล่มเดียวเท่านั้น เอ้าเราก็มาค้างครบหมดแล้วนี่หว่า ผมว่าประตูนี้แหละนะน่าจะมีอีกเล่มนึงแต่มันอยู่ไหนเหอะ ที่ผมเล่น3ตานะที่ผมเล่น3ตาแล้วที่ลืมอัดอะไม่ได้ลืมดิมันอัดไม่ได้ ผมก็ไม่ชนะนะแพ้ทุกตา พี่เด็กแว้น อะไรมึงเกินไปเปล่าเฮ้ยเอ้าได้กุญแจเฉยเลย เอ้า ได้กุญแจแล้วปลดล็อกห้องนี้แล้วห้องนี้ไม่มีส้นตีนเลย ทีนี้กูจะชนะ ท่านผู้ชม น่ากลัวจริงอุ้ยหัวนมขนหัวนมลูกหัวนมลูก ห้องนี้เปิด โอ้ยกูว่าแล้ว อุ้ย เล่มสุดท้ายไปจ้าไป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  วิ่งวิ่งวิ่งไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นทันไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วไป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  ตอนนี้ผีมันน่าจะเอาอยากได้ตัวผมมากมาก ผีเด็กแว้นน่าจะอยากได้ตัวผมมากๆแต่ผมไม่สนแต่ผมไม่สนผมจะวิ่งผมจะวิ่งอย่างเดียวผมจะไปอย่างเดียวผมจะไปอย่างเดียว เฮ้ยทำไมทางมันยาวจังอะ เฮ้ย เฮ้ยทางตันชิบหายแล้วท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเสียเวลาตั้งนาน ทางไหนวะเนี่ยโอ้โหผมบอกนะ แล้วผมใกล้จะตายหรือยังว่ามันมีบอกหรือเปล่าว่าถ้าโดนหลอกบ่อยๆมันจะตายหรือเปล่าวะท่านผู้ชม อะไรเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยทางนี้หรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด และไอ้ห่านี่มันจะเข้ามาทำไมเนี่ยทำไมต้องมาทำภารกิจเก็บหนังสือเล่มที่8กับ8นี่ไง บายบาย อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร โดนซะบ้าง น่ากลัวมาก โอ้โหเสียง ยังไพเราะสนอความ ต่อมความกลัวของกูจริงๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไม่ต้องกด sub ไม่ต้องกดแชร์ให้ผมก็ได้ผมขอแค่กดไลค์ให้ผมอย่างเดียวก็ได้ แล้วผมขอใครก็ได้ที่แบบใจดีสักคนนึงกด sub ให้ผมอีกคนนึง มันจะได้ครบ10 sub ผมขอขอบคุณมากๆครับ ถ้าใครกลัวตรงไหนตกใจอะไรตรงไหนอยากพูดคุยอะไรกันตรงไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเราเป็นคนไทยด้วยกันครอบครัวเดียวกัน บ๊ายบายครับผม